Yasuo ผู้ที่ไม่สามารถได้รับการให้อภัยได้ ด้วยความผิดที่ตัวเองไม่ได้ก่อทำให้เขาต้องสูญเสียสิ่งสำคัญมากมายในชีวิต เรื่องราวนี้จะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังได้ใน League of Legends บทแห่งเพลงดาบและสายลม เอาละครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ได้กลับมาทำคลิปแล้วนะครับ หลังจากที่หยุดปีใหม่ไปประมาณ 4 วันนะ เอาเถอะคนเราก็ต้องมีการพักผ่อนกันบ้างอะใช่ไหม ติดเกมแหละไม่ว่า แต่ในวันนี้ครับ ผมก็ได้กลับมาทำคอนเทนต์เหมือนเดิมแล้วล่ะนะ เย่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นวิดีโอที่เหมือนจะต่อจากอูเดียเลย แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนิดหน่อยนะครับ โดยสำหรับตัวละครที่เรานั้นจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคนเลย ก็ถือเป็นตัวละครที่เด็กไทยทุกคนนั้นต่างชื่นชอบนะครับ แล้วก็พวกผู้ใหญ่หรือแม้แต่คนที่อยู่มานานเนี่ยก็ต่างเกลียดตัวละครตัวนี้อย่างมากเลย ชื่อของคนคนนั้นคือ Yasuo The Unforgiven ก็สำหรับใครที่เล่นเกมนี้มานานนะครับ ก็น่าจะได้รับรู้ว่ากิตติศัพท์ของพี่แกที่อยู่ในเกมเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะนะ โดยในวันนี้ครับเราจะมาเจาะประวัติของพี่แกแล้วก็มาดูกันว่าพี่แกเนี่ย มะเร็ง ตามที่เป็นอยู่ในเกมนี้หรือเปล่า โดยที่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันนะครับ ขออธิบายคำว่ามะเร็งก่อน คือในเกม League of Legends เนี่ยครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเล่นได้ไม่กี่วันนะ คำว่ามะเร็งที่พูดกันเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเก่งก็คือเก่งไปเลย ถ้าเกิดเล่นไม่ดีเนี่ยก็คือกากไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถใช้ได้กับตัวละครหลายตัวนะ มันเป็นตัวละครขวัญใจมหาชนแหละ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นไม่เป็นเนี่ยก็มักจะทำให้ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยโดนมองว่าเป็นตัวละครที่เป็นมะเร็งนะครับ ก็อย่างเช่นตัวของยูมิ ตัวของยาโซะอะไรเงี้ยยาโซะเนี่ยคือ top tier เลย แล้วก็มีโซอี้อะไรประมาณนั้นนะครับ โดยที่ตัวละครพวกนั้นนี่ก็จะเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างยากนะ แล้วก็หาคนที่เล่นเก่งเนี่ยได้ยากจริงๆ ก็นั่นก็เป็นความหมายของคำว่ามะเร็งนะครับ ตามความคิดเห็นของผมนะ คือผมก็ไม่แน่ใจแหละว่าจริงๆแล้วว่ามันมีความหมายว่าอะไร เพียงแต่ว่าเคยไปอ่านบทความมานะครับ ก็เลยเอาบทความนั้นเนี่ยมาพูดต่อกันนั่นเอง เอาล่ะในเมื่อเรารู้จักคำว่ามะเร็งกันแล้ว งั้นก็มาเริ่มที่เนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่าครับ ในตอนสมัยเด็ก Yasuo นั้นได้อาศัยอยู่ร่วมกับพี่ชายต่างมารดาของเขา อย่างโยเนะ ในตอนที่ยังเป็นเด็ก Yasuo นั้นเก่งเรื่องการต่อยตี การเอาชนะ และการพิสูจน์ตัวเอง จนทำให้พี่ชายของเขานั้นไม่พอใจอยู่บางครั้ง แต่จนแล้วจนรอด พวกเขาทั้งคู่นั้นก็ยังคงรักใคร่กันเฉกเช่นพี่น้องทั่วไป แต่แล้วเมื่อตอนที่บิดาของพวกเขาทั้งคู่นั้นได้เสียชีวิตลง โยเนะและ Yasuo ก็ได้มุ่งหน้าไปยังสำนักดาบของอาจารย์โซมา นักดาบที่ใช้วิชาแห่งสายลมอันลือชื่อ ในตอนที่ไปถึง ทั้งโยเนะและ Yasuo ต่างร่ำเรียนวิชาของอาจารย์โซมาอย่างตั้งใจ แต่ตัวของ Yasuo นั้นกลับโดดเด่นในการใช้วิชาสายลมมากกว่าตัวของพี่ชาย จนตัวของอาจารย์โซมาได้กล่าวชมเขาอยู่หลายครั้ง ซึ่งแตกต่างจากโยเนะที่ถนัดในการใช้ดาบเหล็กคู่ แต่แม้ว่าจะเป็นอย่างนั้น ตัวของโยเนะก็ไม่ได้รู้สึกเกลียดชัง Yasuo ในทางกลับกัน เมื่อเวลาที่พวกเขาทั้งคู่นั้นฝึกซ้อม ภาพที่ผู้ชมจะได้เห็น ก็มีเพียงแค่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของสองพี่น้องเพียงเท่านั้น แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่ปี จักรวรรดิอันรุ่งโรจน์อย่างน็อกซัสก็ได้ทำการบุกยึดไอโอเนีย สำนักดาบของโซมาที่มีความเก่งกาจและสามารถปกป้องผู้คนได้ จึงถือเป็นกำลังรบหลักของไอโอเนีย ในตอนนั้นเองที่ Yasuo นั้นต้องการเข้าร่วมสงคราม เขาได้ขอร้องให้พี่ชายนั้นอนุญาตให้เขาได้เข้าร่วม เพียงแต่ว่าพี่ชายกลับปฏิเสธ แล้วบอกถึงหน้าที่ของ Yasuo ให้เขาปกป้องอารักขาอาจารย์โซมาและห้ามเข้าร่วมสงคราม และแม้ว่าตัวของ Yasuo จะไม่พอใจ เขาก็ต้องทำหน้าที่นั้นอยู่ดี แต่ในกลางดึกคืนนั้น ด้วยความกระหายสงครามทำให้ Yasuo นั้นละทิ้งหน้าที่ และกระโจนเข้าสู่สนามรบอย่างไม่เกรงกลัว เขาได้ใช้วิชาลมอันแสนเฉียบคม ในการฟาดฟันศัตรูของไอโอเนียจนสิ้น แต่เมื่อเขากลับมายังสำนัก เขากลับพบว่าอาจารย์โซมานั้นได้เสียชีวิตแล้ว ด้วยความรู้สึกผิดและความกลัว กลัวที่ว่าตัวเองนั้นจะถูกตามล่าด้วยศิษย์สำนักเดียวกัน เขาจึงได้ออกจากสำนักดาบอย่างรวดเร็ว ภายหลังจากที่โยเนะและศิษย์ร่วมสำนักคนอื่นๆได้กลับมา พวกเขาได้ทำการตรวจสอบร่างอันไร้วิญญาณของอาจารย์โซมา และเขาก็พบว่าวิชาที่ทำการสังหารอาจารย์ของพวกเขานั้น คือวิชาลม วิชาที่มีเพียงแค่โซมาและ Yasuo เท่านั้นที่สามารถใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญ เวลาผ่านไปหลายเดือน Yasuo นั้นได้เข้าฟาดฟันกับศิษย์ร่วมสำนัก และผู้ที่ต้องการหัวของเขามานับไม่ถ้วน และแม้ว่าเขานั้นจะพยายามบอกทุกคนว่าเขานั้นไม่ใช่ฆาตกร คำพูดเหล่านั้นก็เป็นเพียงแค่ลมปาก จนในที่สุด โยเนะก็ได้ออกมาเผชิญหน้ากับ Yasuo พวกเขาทั้งคู่ได้เข้าห้ำหั่นกัน เสียงดาบของทั้งคู่กระทบกันอยู่หลายครั้ง แต่ก็เป็น Yasuo ที่สามารถเอาชนะโยเนะมาได้ ในเวลาก่อนที่โยเนะจะสิ้นใจ Yasuo ได้กล่าวถามพี่ชายของเขาว่า เหตุใดพี่ชายที่รักเขามากๆ ถึงได้กลับมาตามล่าเขา หลังจากที่โยเนะได้อธิบายว่าวิชาที่สังหารอาจารย์โซมานั้นคือวิชาลม เขาก็ได้เชื่อไปแล้วว่า Yasuo นั้นเป็นผู้ที่สังหารอาจารย์โซมาจริงๆ หลังจากที่โยเนะได้สิ้นใจ Yasuo ก็ได้ทำการเคารพศพของพี่ชาย แล้วออกเดินทางตามหาฆาตกรตัวจริง ทั่วไอโอเนีย ก็นั่นแหละครับคือในเรื่องของ Yasuo เอาจริงๆนะคือผมก็ค่อนข้างลำบากใจกับการพูดในเรื่องของพี่แกนะครับเพราะว่าเคยแยบๆไปแล้วในช่วงของKing of the State Blade นะ แล้วพอทำเสียงแบบเสียงเก๊กแล้วก็พูดไปด้วยเนี่ยแบบที่ไม่มีบทนี่คือมันค่อนข้างพูดยากนะครับ จำได้ว่าถ้าเกิดสรุปง่ายๆนะครับตัวของ Yasuo เนี่ยก็เป็นชายที่ละทิ้งหน้าที่ของตนเองจริงๆ แต่เรื่องที่น่าเศร้ายิ่งกว่าก็คือวิชาที่สังหารจาโซมาเนี่ยก็คือวิชาลมนะครับทำให้ตัวของยาโอะของเราเนี่ยโดนโทษทัณฑ์ไปเต็มๆแต่มันก็น่าเศร้ายิ่งกว่าที่เขานั้นจำเป็นที่จะต้องสังหารทั้งเพื่อนแล้วก็พี่ชายของเขาด้วยตัวของเขาเอง ก็ในภายหลังนะครับเรื่องนี้ก็มีการเฉลยแล้วว่าผู้ที่สังหารอาจารย์โซมาเนี่ยจริงๆแล้วคือริเวน ในเรื่องสั้นที่มีชื่อว่าคำสารภาพของดาบที่แตกหักที่ผมเคยสัญญาว่าจะทำมาเป็นเพียวทองแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำมาแหละ แล้วก็ยังมีการอธิบายอีกหลายเนื้อเรื่องเลยครับรวมถึง King of the State Blade ที่มาในล่าสุดนี้ด้วย โดยถ้าเกิดใครอยากจะรู้เนื้อหาจริงๆของแอนิเมชันนั้นนะครับก็สามารถไปดูที่คลิปที่ผมขึ้นให้ตรงมุมขวาได้เลย ถ้าสำหรับใครที่ไม่ว่างดูนะครับผมจะมาสรุปให้ฟัง ก็คือในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเทศกาล Spirit Blossom ที่วิญญาณเนี่ยจะกลับมาหาคนที่ยังใช้ชีวิตอยู่เพื่อให้คนพวกนั้นหายห่วงอะไรประมาณนั้น ตัวของ Yasuo ครับที่อยากจะทำการแบบปลดปล่อยตัวเองอยากจะสารภาพความในใจกับโยเนะเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่นั่นด้วย แต่ระหว่างทางครับเขาก็ได้พบกับอาซาคาน่าหรือว่าปีศาจที่กัดกินความมืดในจิตใจของผู้คนเนี่ยมาเป็นอาหาร ซึ่งตอนนั้น Yasuo เนี่ยก็กำลังแย่เลยครับแต่ว่าตัวของโยเนะเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยน้องชายของเขาได้ทันเวลา แล้วหลังจากที่ได้พูดคุยกันเล็กน้อยครับก็ทำให้ Yasuo นั้นน่ะมีความมั่นใจแล้วก็ได้ละทิ้งอดีตเนี่ยได้หมดสิ้นแล้ว พวกเขาก็ได้ทำการกำจัดอาซาคาน่าตัวนั้นครับแล้วก็มีการพูดคุยกันอีกนิดหน่อย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวของโยเนะเนี่ยก็ได้พูดกับ Yasuo บอกว่าเขาก็ไม่ได้คิดแค้นอะไร Yasuo อีกแล้ว ก็อยากจะให้ตัวของ Yasuo เนี่ยได้ปลดปล่อยตัวเองไม่ต้องทนทุกข์กับความทรมานในอดีต ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองนั้นต้องการอะไรประมาณนั้น ตัวของ Yasuo ครับก็ได้เดินทางออกจากไอโอเนียเพราะว่าเขาคิดว่าภาระที่เขาอยู่กับที่เนี่ยมันมากเกินพอแล้วและเขาก็อยากจะปลดปล่อยตัวเองตามที่โยเนะบอก เขาเลยมุ่งหน้าไปยังบิลวอเตอร์ครับเมืองแห่งท่าเรือและโจรสลัดเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเอง แต่ตอนนี้นี่ก็น่าจะมีมรสุมเข้ามาในชีวิตเขาอีกรอบแล้วแหละเพราะว่าเขาก็ได้ไปร่วมกับตีตบรูนคิงไปแล้วเรียบร้อย ก็ต้องรอดูนะครับว่าอนาคตของพี่แกในเกมรูนคิงเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ผมก็เอาใจช่วยนะมะเร็งของไทยเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นที่หนึ่งของโลกอยู่แล้ว งั้นทีนี้มาดูกันครับว่าตัวของ Yasuo ตามในเรื่องเนี่ยมันมะเร็งจริงหรือเปล่า จากที่ผมได้เล่าไปนะครับตัวของ Yasuo เนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญในการใช้วิชาสายลมมากๆขณะที่อาจารย์โซมาเนี่ยยังกล่าวชื่นชมเลย เรื่องนี้ครับก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าตัวของ Yasuo เนี่ยมีฝีมือที่น่าจะเอาชนะพวกยอดฝีมือในไอโอเนียเนี่ยได้หลายต่อหลายคน อีกทั้งความสามารถด้านซามูไรหรือว่าการใช้ดาบของเขาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดีเยี่ยม ดูจากในแอนิเมชัน King of the State Blade ก็ได้ครับเขาสามารถใช้ดาบคู่เหมือนกับโยเนะได้ด้วย เสียดายที่ตอนนั้นตัวของโยเนะนะครับได้ทำการฟาดฟันดาบที่ Yasuo ขโมยมาเนี่ยจนขาดสะบั้น เลยทำให้เราไม่รู้นะครับว่าเขานั้นมีทักษะการใช้2ดาบเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับตัวของ Yasuo เนี่ยก็ยังเป็นยอดฝีมือของไอโอเนียอยู่ดี ทั้งวิชาลมที่สามารถโจมตีได้อย่างวงกว้างและทักษะการใช้ดาบที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถกำจัดศัตรูได้พร้อมกันหลายๆคนนะครับ ก็เหมือนกับตอนที่พวกศิษย์ร่วมสำนักหรือแม้แต่พวกแบบ Bounty Hunter เนี่ยมาตามล่าเขา เขาก็ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเขาก็สามารถจัดการได้หมดแล้ว นี่ก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าจริงๆแล้วตามในเรื่องเนี่ย Yasuo นั้นไม่ได้กากเลย เพียงแต่ว่า mechanic ในเกมของ Yasuo ครับมันค่อนข้างจะมีความลำบากใจอยู่เล็กน้อย เนื่องจากเขานั้นเป็นเอาจริงๆนะผมขอพูดถึงตัวของ Yasuo ก่อน Yasuo นั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ broken ในสายตาของผมนะ คือแม้ว่าตัวของพี่แกจะบาง แต่ว่า passive อย่าง Way of the ชื่ออะไรนะ Way of the Wanderer เนี่ยก็ทำให้พี่แกนั้นนะสามารถถึงได้1ฮิต แล้ว skill Wind Wall ที่สามารถป้องกัน damage แบบ projectile ได้ทั้งหมดเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะน่ารำคาญจริงๆ เพียงแต่ว่าจากที่ผมสังเกตนะ คนที่เล่น Yasuo แล้วพลาดส่วนใหญ่เนี่ย น่าจะมาจากการที่ผู้เล่นเหล่านั้นเนี่ยเอา Yasuo นั้นไปอยู่ใน เรียกว่าดงตีนของอีกฝ่าย <laughs> พูดตรงๆก็คือไปอยู่ในกลาง teamfight นะครับทำให้ตัวของ Yasuo ที่ค่อนข้างบางอยู่แล้วเนี่ย ไม่สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ถ้าผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวของ Yasuo เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นเป็นเราสามารถจับจุดของ Yasuo ได้ และถ้าเกิดเกมนั้นเนี่ยเราสามารถ snowball ได้ Yasuo นั้นจะเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดรวมคำที่ผมจะพูดทั้งหมดเนี่ย ขอสรุปได้สั้นๆเลยครับ ว่าตามเนื้อเรื่องแล้ว Yasuo นั้นไม่ได้มะเร็งเลยนะครับ ก็หวังว่านับจากนี้นะครับ หลังจากที่รู้เนื้อเรื่องของเขาแล้วเนี่ย ได้รับรู้สิ่งที่เขาได้เผชิญมาแล้วก็ได้รับรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องแบกรับเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับเล่นพี่แกด้วยความรอบคอบนะ ตามที่พี่แกนั้นได้สู้กันจริงๆ ตามเนื้อเรื่องอ่ะ หวังว่าทุกคนนั้นจะเล่น main ตัวนี้ได้อย่างสุขสบายนะครับผม เอาล่ะก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to face the wind ไว้เจอกันใหม่ครับ